สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนหมอนทองครับ ทุเรียนหมอนทอง อช่วงนี้ต้นไหนที่ไม่แตกใบอ่อน ลูกก็กำลังโตครับ ต้นไหนที่แตกใบอ่อนลูกก็จะโตช้าหน่อย ทุเรียนปีนี้ทำยากครับ เพราะสภาพดินฟ้าอากาศ แปรปรวน บางครั้งก็หนาวบางครั้งก็ร้อน บางครั้งก็มีฝน มีฝนฝนตกหนักด้วย ทำให้ทุเรียน คือปรับสภาพไม่ทัน น้ำมากเกินไปก็ทำให้ออกใบอ่อนครับ ปีนี้ชาวสวน บ่นกันตามๆกันครับว่าทำยาก แล้วแตกใบอ่อน ทั้งนั้นเลยครับปีนี้ทุเรียนแตกใบอ่อน ทุเรียนถ้าแตกใบอ่อนก็ลูกจะร่วงครับ แตกมาก ก็ร่วงหมดต้น แตกน้อยต้นไหนแตกน้อยก็ ก็ร่วงไม่หมดต้น ต้นนี้ไว้ดกหน่อยครับ เดี๋ยวไปแต่งลูกตอนที่ ไก่จะโยงครับ ว่าช่วงนี้ก็ต้องดึงไว้หน่อยดึง คือไม่ให้แตกใบอ่อนครับ ไว้ดกมากๆดกเยอะๆ ก็ยัง มันจะไม่แตกใบอ่อนครับ ถ้าไว้น้อยๆอ่ะคือกลัวจะแตกใบอ่อน ทุเรียนรุ่นนี้ก็ประมาณเดือนพฤษภาครับ พฤษภาต้นเดือนก็จะแก่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ